ทนาสาธุเอ้าสามพันสามพัน สามพันแล้วครับสามพันแล้ว
คุณกิมจันนีรอบสองนะครับ
คุณกิมจันนีนะครับต่อยอดอีกสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุอ้าวสองพันแปดสองพันแปด สองพันแปดแล้วสองพันแปดบริษัทมโนพงษ์ทรัพย์บอก โอ้ยใจห่อนได้นี่นะ เห็นใจเพิ่นหนึ่งนะ เพื่อเพิ่นพากันเฝ้าพักนะ อ้าวควักแล้วควักแล้ว ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้หมดความอดทนแล้ว สองพันสามสองพันสาม
อ่าเท่าไหร่ สองพันสาม
สองพันสามร้อยบาท
มองมองหน้าดีๆครับมองหน้าดีๆครับ
อ่า อ่า
ดูคนไหนคนบุญ
มองมองคนข้างๆครับพยายามมองข้างๆไว้อ่า
คนไหนใจบุญ มอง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 ไว้มองไว้ ข้างหลังเป็นไงบ้างครับข้างหลังเป็นไง
สองพันสามร้อยบาทนะสองพันสามร้อยบาทก็จะครบหนึ่งแสนบาทสำหรับต้นกันลุงพลป้าแตน นะพร้อมด้วยยูทูบเบอร์แล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลก นะครับเหลืออีก สองพันสามร้อย แม่แม่พ่อพ่อคุณพ่อคุณพ่อคนไหนที่หล่อที่สุดควักเลยพ่อคุณแม่คนไหนที่อายุยืนที่สุดควักเลยครับ นะ
มองหน้ากันแล้วครับมองหน้าแล้วครับอายุยืนที่สุด
แม่ แม่แม่บอกไปที่อื่นก็ไม่ไปเนาะวนมาหาแม่นี่เนาะ
มาแล้วครับมาแล้ว
แม่บอกครับ คุณบุญทิศ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณบุญทิศนะครับต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุเหลือสองพันหนึ่ง
สาธุ เอาเร็วเลย
อ่าสองพันหนึ่ง อ่าเหลือสองพันหนึ่งครับสองพันหนึ่ง เหลือสองพันหนึ่งครับบริษัทมโนพงษ์ทรัพย์
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแลกก่อนแลกก่อน
เดี๋ยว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 
เอาเหรอ โอ้
โอ้
อ่า เหลือสองพันหนึ่ง
ไม่เคยไม่เคยต่อยอดที่ไหนมันลุ้นระทึกขนาดนี้มาก่อนเลย
เอาแม่แก้วเดชกุมารเอ่ยชื่อแล้วครับต้องยื่นแล้วเอ่ยชื่อแล้ว
เอาเร็วเร็วจะปิดแล้ว
นะต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุเอาเหลือสองพัน
คุณกองแก้วพลายงาม
คุณกองแก้วพลายงามต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาทเอาเหลือพันเก้านะครับเหลือพันเก้า
เดี๋ยวโอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
มาแล้วมาแล้วผู้ช่วยสกิดข้างแล้ว พันเก้าพันเก้า คุณแม่วันนี้ศรีสวัสดิ์ต่อยอดอีกสี่สิบบาทอนุโมทนาสาธุ
สาธุ
อ้าวเหลือพันแปดหกสิบ อ้าวเหลือพันแปดหกสิบ
พันแปดหกสิบพันแปดหกสิบ
มองมองมอง
อ้าวหกสิบมาหกสิบมาก่อนหกสิบมาก่อนพันแปดที่หลังอ้าวหกสิบมาก่อน แม่วางไม่ก่อนหกสิบมาก่อนแม่วางไม่ก่อนไว้แม่หกสิบมาก่อนแม่ <laughs> แม่บอกใครถือไม่กวาด อันซ้ายอันขวามีอยู่คนเดียว อ่า ใครที่หยิบกระเป๋าไปผิดเนาะเมื่อคืนแม่ได้เด้อนะครับแม่เห็นหรือยังกระเป๋าแม่
เห็นแล้ว
เห็นแล้วบอกอ๋อสาธุครับเห็นแล้วนะ
เอามาแล้วครับมาอีกแล้วครับ
พันแปดหกสิบมาแล้วเอาพันแปดหกสิบมาแล้วนะครับโอ้ แม่บุญโฮม อินชัยภูมินะครับต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุอ้าวเหลือพันเจ็ดนะครับเหลือพันเจ็ดหกสิบ คุณแม่ลำเพยราชภักดีต่อยอดอีกสี่สิบบาทอนุโมทนาสาธุ
คุณธิดารัตน์ดาวนา
คุณธิดารัตน์ดาวนาต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุอ้าวเหลือพันหกแล้ว
ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นแสนลุ้นลุ้นแสน
คุณแม่ทองพุทธอินชัยยาต่อยอดอีกหกสิบบาทอนุโมทนาสา
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
ธุ เหลือพันห้าร้อยสี่สิบ
จะ จะทะลุแสนแล้วจะทะลุแสนแล้ว
ตั้งถือว่าถือเราเดามั่วใช่ละเอกคณิตอยู่ที่หัวนี่แหละ
อ่าป้าที่บ้านป้าที่บ้านพักแล้วป้าที่บ้านพักแล้ว
นะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ
ควักอีกแล้ว
เอาไปจ้ะ
ถึงมาถือกับไปย้อนเบื้องไล่สุดนะครับว่าผมบวกเลขถือบ่
เอา เดี๋ยว
นะหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบจะเป็นของใคร
เอา
แนมไปได้บัดผู้นะผู้ส่งมานั่งแนมกันอยู่ผู้ส่งอะไร จะเป็นเป็นทรงคือเนาะผู้ส่งนี่เนาะ ทรงแต่ได้นั่งเขาทรง <laughs> คุณพรอุษาสาธุนะครับคุณแม่คำปองนะครับ เหลือพันสี่ร้อย ห้าสิบหรือหกสิบอย่างนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะทะลุแสนแล้วใกล้ทะลุ
เอาพันสี่แล้วครับพันสี่แล้ว
ลุ้นกันลุ้นกัน
โอ้ยสงสัยจะไม่ได้กินข้าวแล้วมั้งนี่เอ้า แม่แม่พ่อพ่อใครคนไหนคุณพ่อคุณแม่อยากให้ผมได้ทานข้าวก็พันสี่ร้อยรีบฟักนะครับรีบฟักช่วยกันนะคนละคนละร้อยนะครับ
คุณป้าอลิสาชูชื่น
คุณป้าอริสาชูชื่นนะครับต่อยอดอีกห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ อ้าวพันสี่เหลือเก้าร้อยละบาทนี่
เก้าร้อยแล้วเก้าร้อยแล้วพี่น้อง
ฮัน ฮัน
เอาเร็วเร็วเร็ว
ฮัน เป็นจังไหนบาทนี่เป็นจังไหน
คุณเสาวภาสดวงแก้ว
คุณเสาวภาคดวงแก้วต่อยอดอีกสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ
เก้าเจ็ดเจ็ดเหลือหกเหลือหก
อ้าวเหลือเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยหกร้อย
เอาเจ็ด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 เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว เจ็ดร้อยเอาเจ็ดร้อยเอาผู้ใหญ่มาอีกแล้ว สารวัตรสถาพรประโยธินต่อยอดอีกสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุเหลือห้าร้อย
เหลือเหลือห้าห้าห้า
ห้าร้อยห้าร้อย
ห้าห้าห้า
ทวีพรแก้วมีแสง
คุณทวีพรแก้วมีแสงต่อยอดอีกสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุโอ้ขอบคุณครับพ่อโอ้เสียงดีด้วยบาทโอ้ บอกว่าเศร้าได้ไปอีกสามร้อยอีกสามร้อย
เหลือสามเหลือสาม
เอาเหลือสามร้อยหนึ่งแสนบาทเอา
เอา
ใครจะปิดยอดเอาสามร้อยเอาต้นกันลุงพลป้าแตนจะครบหนึ่งแสนแล้วนะครับ ผู้ช่วยสำราญศิริลักษณ์
สามสาม
ต่อยอดอีกสามร้อยบาทสาธุสาธุสาธุอนุโมทนามินะครับเกินก็ได้เด้อเกินก็ได้เด้อ
สาม แตกแล้วแสนแล้วนะ
เอออย่าเอาตรงเป๊ะเลยเด้อเกินก็ได้เด้อพระคนมาได้ว่าเด้อ อ่า
บัตรบัตรย่ามบ่พ่อกับว่าเอาให้พ่อ
อ่าเพื่อติดลบเด้ถ้าเกิด
บัตรย่ามพ่อแล้วกันที่เอาเกิน
ถ้าเกิดว่าเช็คไม่ได้ถ้าเกิดเผื่อไว้หน่อยเผื่อไว้หน่อยเผื่อไว้หน่อยเผื่อค่าน้ำมันรถผู้ใหญ่เอาเงินไปเข้าบัญชีอีกนะ อ่า โอ้ยเราจะเห็นหมู่ห้าหมู่สิบไอ้หมู่สามหมู่สิบมารวมกันเด้เนาะ โอ้ยได้กินน้ำข้าววันนี้
ทะลุแล้วทะลุแล้วนะ
อ่ะมาอีกแล้ว
บอกลุงเลย
คุณกตัญญานินนะครับต่อยอดอีกสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุโอ้ยตีความดังๆนะครับบาทนี้
แสนสองแสนสองแสนสอ้ง
โอ ยเนาะ ทะลุแสนเลยบาทนี้ นั่น เป็นจังไหนบาทนี้พลังศรัทธาสายบุญ ว่า อ่ะ
ดูดูให้ชิดก่อนเลยค่ะชิดเถอะชิดชิด ได้แล้ว
นะก็ขอขอบคุณนะครับ
โน่นได้แล้ว
ผู้ใหญ่ใจดีนะแล้วก็ชาวบ้านทุกท่านนะครับที่ร่วมอยู่ อนุโมทนาบุญร่วมกันเนาะ
เขายัง
นะครับ ยังมีมาอีกเลยพี่ พี่เก็บก่อนเนาะ
เก็บก่อน
โอ้
ป้าป้า
ต่อรถตู้สมว่าเนาะ
อ้าวบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์
ป้า ป้าแตนป้าแตน อีกสองร้อยนี่นี่
โอ้ยใส่เสื้อรอไปสละ ย่านคนคนท่วงว่ารอ
ชื่อนี้ชื่อนี้ อ่านี่นี่
ทำทารอแม่ผมจะอยู่กับทำทารอ
บอกบอกบอกอันนี้อีกได้นี่อันนี้อีกความป่ะเนี่ย
อ่ะเออคฤหาสน์ห้าร้อยล้านเจ้าขายอยู่ไม่มีคนมาซื้ออยู่
แล้วก็ผู้ใดอีกป่ะเนี่ย
ข่าวเพิ่นปล่อยออกไปว่าผมมีคฤหาสน์ห้าร้อยล้านนะแม่
ขาด สองร้อยแปดสิบ
อ้าวขาดมาดิไอ้บอบอกแล้วนี่นี่นี่สองร้อยนี่
สองร้อยเอาแล้ว
อ้าวนับไปนับมาเครื่องคิดเลขเออเลอครับเมื่อกี้ขาดอีก ขาดอีกสองร้อยแปดสิบพี่ครบแสน พี่บอกว่าเผื่อไงพี่
เออเผื่อไปแล้วนะนี่
เอามาพวกเรารวมตัวกันแล้วโอ้ยขอยอยากมีเด้สองร้อย
คุณยาย่า
ขอยอยากมีเด้สองร้อยแปดสิบเนี่ยขอยสิทำบุญนี่
คุณยาย่า
คุณยาย่าต่อยอดอีกสองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนั่นเห็นบอกผมว่าตัว
เลขแปดสิบ
เลขแปดสิบแฟมิลี่แฟมิลี่
เข้ามาได้เลยนะคะตี
โอ้ยอดเต็มยอดเต็มเหลือแปดสิบพอดี
ใครพี่ต่อพี่ต่อก็ได้อ่ะมันมาแล้วอย่าให้มันกลับไปอ่ะมันมาแล้วบุญอ่ะ บริษัทโมโนบ่มทรัพย์ต่อยอดอีกแปดสิบบาทอนุโมทนาสาธุ อ้าวของใครกันแน่
ครบหนึ่งแสนพอดี
ของใครกันแน่
เกินเกินอีกนิดนึง
เกินอีกนิดนึง
นะ
ต้องเกินอีกหน่อย
เกิน
อ๋อเกินอ่ะ
นึง
เกิน
เกินมาเกินมา
ไม่ใช่ต้องเกินโน่นมาแล้วโน่นมนโอมโฮมซับ
พี่อ่ะเกินมา เอ้า
โอ้ได้แสนหนึ่งหมื่นได้แสนหนึ่งบาท
โอ้ยเนาะ อุตส่าห์ดึงเข่าดึงออกอยู่กับออกจนได้เนาะ อ่ะบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์นะครับของลุงพลป้าแตนต่อยอดวัดชัยศิริวนารามอีกหนึ่งพันบาทอนุโมทนาสาธุ
สาธุ
อ่า นั่นเห็นว่าญาติมันบ่พอนะเกินจนได้บาดนี้
เอาดิ หนึ่งแสน
โอ้
ร่วมอ่าร่วมต่อยอด
ครับ
เดี๋ยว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 
อ้าวยังไม่ยังไม่หมดอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แมวปทุม ครับต่อมาอีก
อ่ะ
สองพัน บาท
พี่แมวปทุมต่อยอดวัดชัยศิริวนารามอีก
ใช่ไหม
สองพัน บาทอนุโมทนาสาธุ
โอ้
อ่า
เอา
โอ้ย หอดสองแสนก็คักมื่อนี้นะ
เออ
อันนี้อ่าพอสองแสนเมื่อเมื่อบ้านนะมื่อนี้นะ
จำได้ไหม
เราจะได้กลับไหม
โรงแรมสุรศรีเราทำให้สี่
แล้ว
แอน
แสน
ครับเราจะได้กลับเลยพี่ถ้าต่อสองช้อน
กินก่อนไหม
สงสัยจีนอนพักอยู่วัดอยู่แล้ว
โล แอนหิวข้าว
เอากินฮอดบ้านกุ๊กกอกแล้วบอก อดเอาอดเอาผ้าเมื่ออยู่ดอก บ่เกินเมื่อนี้ดอก
เท่าไหร่แล้วครับ
คนขับอยู่พี่เดี๋ยวสิพาเมีย
ก็ไปยังถึงคอยบวกไปอยู่นี่
ป้า คุณกากาชกาชวันอีกหนึ่งร้อย
อ่า คุณกาชวัน
อีกหนึ่งร้อยอีกหนึ่งร้อย กาชวัน
โอนเข้าวัดหรือว่าต่อยอด
ไม่ไม่ไม่
คุณกาชวัน
ติดตรงนี้เลยติดตรงนี้เลย
อ่าฝากต่อยอดผ่านแอนโทนีมาอีกหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ
จำได้ จดก็ได้ไม่เป็นไรเราจำ
ไม่เป็นไรป้า ตัวเลขที่เราพูดไปนะครับตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะพี่เนาะเพราะว่าเราอนุโมทนาสาธุไปหมดแล้วนะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดมันขาดก็ให้ผู้ใหญ่รับผิดชอบ
ครับ
ถ้ามันเกินก็ให้ผู้ใหญ่รับผิดชอบ
ก็จริงๆผู้ใหญ่ที่นี่ นักเลงนะ
ครับ
เมื่อคืนเมื่อคืนผมเห็นบนเวทีบอก
พี่จะเอามาพูดอีกแล้วเนี่ย
ความจริงเอาความจริงความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
ผู้ใหญ่บอกที่อื่นเขาขอชาวบ้านหมดแล้วขอความร่วมมือชาวบ้านหมดแล้วเมื่อคืนผู้ใหญ่ขอความร่วมมือกับ
ครับ ผู้นำ
ผู้นำ
กับกำนันบ้างอบตบ้างที่ไหนไม่รู้คนละสามพัน
เออ ครับ
ใช่ไหม มีช้อยให้เลือกสองช้อย
กำนันสกิปอยู่ข้างหลังนี่เฮ้ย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 
ห้าพันกับสามพัน
อันนั้นอันนั้นนะผู้จัดการ ผู้จัดการธกสบอกสหกรณ์
สากลสากล
ผู้จัดการสหกรณ์มีสองช้อยให้เลือก
เออ
ช้อยแรกห้าพันช้อยสองสามพัน
จะเอาช้อยไหน
เอาช้อยสอง
ครับ เอาละมั้งพอละมั้ง
อ่ะ ครับ อ่ะ วันนี้ก็ คงจะ ขอ รบกวนเวลามีค่านะครับของ
นะครับ
พระคุณเจ้าแล้วก็ชาวบ้าน พลสว่างใต้นะครับหมู่สามแล้วก็หมู่สิบ
อ่ะเดี๋ยวรอสรุปยอด
นะครับ โอ้โนนสว่างว่าผมพ้นสว่างอยู่ตลอด
รอสรุปยอด
ผมปักหมุดมาพ้นสว่างมันไม่ขึ้นพูดวัดศรียังไงเนี่ย วัดชัยศรีวนารามมาสน
รอสรุปยอดรอสรุปยอด
บวรก็คือการรวมตัวของบ้านวัดโรงเรียนนะครับถ้ามีทั้งสามอย่างนี้ นะหมู่บ้านนั้นตำบลนั้นอำเภอนั้นจังหวัดนั้นแล้วก็เมืองนั้นจะมีความเจริญรุ่งเรือง นะครับ
เดี๋ยวค่อยสิ
ทั้งสามอย่างจะ
ค่อยสิลบเบิ่งกันนะเจ้าเขียนยอดนี้ไปก่อนเนี่ย
ต้องไปพร้อมๆกัน
ครับ
มันต้องลบอีก
นะถึงจะสำเร็จ
มันต้องลบมันต้องลบอีก
นะสำลิดผลได้นะครับ
เออ ลบ สอง เก้า เก้า เก้า
คุยกันว่าท่านรู้เรื่องอีกบ่
ตรงกันปะ
เออจะว่าขาดเด้ อืมคำว่าขาดคอยเอาไม้ให้เจ้าได้บัดนี้นะ
หนึ่งแสนสามพันหนึ่งร้อย
อืม
โอ้หนึ่งแสนสามพัน
โอ้ใครแน่ นักเลงแล้วใครแน่ เริ่มนักเลงแล้วนะยอดทะลุหนึ่งแสนเริ่มนักเลงแล้วใครแน่ อืม
ขาดเท่าไหร่ครับ
เมคคุณเมคนี่
ว่าเพิ่นจะเอาเพิ่นจะเอาเคสเพิ่น เพิ่นจะเอาเคสคัดยอก
นะ
ขัดยอก
มีเคสอีกบ่
ซื้อไปแล้วไงแปดบาทขอแปดบาท
อืม
ดูดู YouTube มืออาชีพนะครับดูการถ่าย
เอาสามบาท
เดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่าประสบการณ์ให้แม่แม่ฟังดีกว่าเนาะ
หวานมากเลยมาในบ้านเลย
นะให้แม่แม่ให้ผู้ใหญ่ฟัง
ไปหวานมากไปไปลงก่อนลงก่อน
นะ ผมมาอยู่ที่บ้านจำปาดง แล้วก็จำปาดงเหนือทั้งหมู่ห้าและหมู่หก นะผมประชาคมเข้ามาอยู่ นะปรากฏว่าชนะเฉียดฉิวครับเขาไม่อยากให้ผมเข้ามาอยู่เกือบครึ่งครึ่งต่อครึ่งนะครับชนะไม่กี่เสียง นะก็ ด้วยความที่
ใช่
ชาวบ้านเขาเป็นอ่าเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนที่มี มี เขาเรียกว่าเป็นชาวภูไทยที่มีครอบครัวไม่กี่ตระกูลครับอยู่ที่นั่น เคยทั้งอื่นไม่ค่อยมีมากครับ
ยอดต่อยอดเนาะ
ไม่ค่อยมีมากครับมาอยู่เขาก็เลยรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้
อันนี้อันนี้อันนี้
เนี่ยคุยท่านแล้วสมัยฟังยอดอีกแล้ว อ่ะ ยอดนะครับ
สรุปสรุปสรุป
นะแจ้งยอดให้แม่แม่ เอฟ ซี นะครับ เอฟซีทั่วโลก
อันนี้ยอดต่อยอดไง
นะครับ
ที่เราต่อยอดเมื่อกี้ได้สามหมื่น
ให้ ทราบทั่วกันนะครับต้นกัน นะของลุงพลป้าแตนพร้อมด้วยยูทูบเบอร์และ เอฟ ซี ทั่วโลก
ต่อยอด
นะครับต่อยอดของวันนี้ทั้งหมดทั้งสิ้น สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาท
สา
สา ธุสาธุสา ธุอนุโมทามิ นะ บวกยอดต้นกันที่นำมา หกหมื่นสี่พันหก ทามิ ถ้าขาดตกบกพร่องประการใดก็ให้ผู้ใหญ่รับผิดชอบนะครับผมประกาศไปแล้วนะ
อ่าอีกรอบหนึ่งลุงอีกรอบหนึ่ง
คงไม่เยอะหรอกผู้ใหญ่
ลุงแกล้งอีกรอบหนึ่ง
นะครับ อ่าหนึ่งแสนสามพันหนึ่งร้อยแปดบาทนะ
ศูนย์แปดงวดนี้
ก็จะไม่นะ
อ้าว โอ้ยไม่ได้กินเข่าแล้วเนาะ ฝากไว้ก่อนนะหมูลวก
ยังไม่
ยังยอดยังไม่นิ่ง
ยัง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 
ยอดยังไม่นิ่งยอดยังไม่นิ่ง
ยังไม่ยิ่ง
นางสาวทิพย์ธัญญา หินไลเลิศนะครับต่อยอดอีกหนึ่งร้อยสิบบาทอนุโมทนาสาธุเอาใส่เข้าไป เอาใส่เข้าไปใส่เข้าไป
ไม่นิ่งยังไม่นิ่ง
เอาตอนนี้เป็นเป็นที่แปดได้ป่ะเนี่ย เป็นที่แปดได้ป่ะเนี่ย
เออ
เจ้าบ่ได้ศูนย์แปดได้ที่แปด
โอ้ยอุตส่าห์วัน
หนึ่งร้อยสิบ
ร้อยสิบบาท
ศูนย์แปดเลย
แปดหนึ่งไง
จะเป็นหนึ่งแปดได้ป่ะ
เออ
อืมอืม
เนี่ย
อืม
ครับ เป็นหนึ่งสองแปด
ศูนย์แปดหนึ่ง
เป็นสองหนึ่งแปด
ศูนย์แปดหนึ่ง
อ่ะ โอเคเนาะ นะครับ พอดีล่ะ
เราก็ลงไลฟ์เลย
ไว้ไว้โอกาสหน้าจะฟังใหม่นะแม่เนาะเออ
เครื่องมัน
ไป
ร้อนมันดับไปแล้ว
เออก็เล่าเล่าเลยเลยกันเนาะ พอดีผมมามา ขอ